สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับคำว่า Server Side Script นะครับหรือว่า ซอฟต์แวร์หรือว่าโปรแกรมที่ทำงานอยู่บนฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วมีการที่จะสามารถที่จะออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้เว็บเบราว์เซอร์ในการเข้าถึงตัว โปรแกรมเหล่านั้นนะครับ โดยในคลิปนี้ครับเราจะทำความรู้จักกับ พี เอช พี นะครับซึ่ง ใช้ในการพัฒนาพวกเว็บที่เป็น E-commerce ต่างๆนะครับถือกำเนิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ โดย Rasmus Lerdorf นะครับเป็นผู้พัฒนาขึ้นมาจนเป็น Open Source นะครับสามารถที่จะใช้งานได้ฟรีนะครับแล้วก็เอาไว้ใช้พัฒนาพวกเว็บไซต์ที่จะต้องทำงานกับฐานข้อมูล หรือว่าเว็บไซต์ที่มี Database เป็นของตัวเอง ซึ่งการเกิดขึ้นของ พี เอช พี ครับก็เป็นการปฏิวัติรูปแบบของ E-commerce นะครับเราสามารถที่จะ พัฒนาหน้าเว็บขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะเอารายการสินค้าต่างๆนะครับไปเก็บไว้ใน Database สามารถที่จะสร้างระบบซื้อขายหรือว่าการสั่งซื้อต่างๆ ผ่านเว็บไซต์หรือผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะจัดเก็บข้อมูลของ สินค้า หรือว่าจัดเก็บข้อมูล ของผู้ซื้อจัดเก็บออเดอร์ต่างๆ ได้ตามความต้องการขึ้นอยู่กับเราจะออกแบบ ระบบ Database ยังไงนะครับ โดยที่ พี เอช พี ครับสามารถทำงานกับ Database อะไรได้บ้างนะครับ สามารถทำงาน กับ Database ทั้ง Oracle นะครับ Sybase MySQL นะครับ หรือจะทำงานผ่านทางพวก โอ ดี บี ซี นะครับ ทำงานกับ Database PostgreSQL นะครับ Database Informix นะครับ หรือ UnixDB นะครับ หรือจะทำงานกับ Microsoft นะครับ Database ของ Microsoft ก็ได้ เหตุผลที่ พี เอช พี ได้รับความนิยมก็คือเป็นของฟรีนะครับ ผู้ใช้งานที่มี skill ทางด้าน พี เอช พี สามารถที่จะพัฒนาเว็บไซต์ขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะใช้ เว็บไซต์นี้นะครับ ทำงานกับฐานข้อมูลนะครับ พัฒนาระบบ E-commerce หรือว่าระบบต่างๆ ได้ทั้งหมดนะครับ และทุกอย่างก็เป็น Open Source ทั้งหมด หรือว่าไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ใดๆ พี เอช พี ก็มีความเร็วนะครับ มีความเร็วในการที่จะประมวลผล มี Apache Server ในการที่จะ ทำให้ตัวของ พี เอช พี นั้นนะครับ ให้บริการได้เร็วมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะทำงานในระดับ cross platform ได้ทุกระบบนะครับ Windows Unix Linux โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงโค้ดของคำสั่งเลย สามารถที่จะเรียนรู้ได้แล้วก็ JSON ก็ได้ ใช้กับ Database ได้ทุกยี่ห้อ ทำงานกับแฟ้มข้อมูลนะครับ สามารถที่จะทำงานกับแฟ้มข้อมูลได้ ประมวลผลภาพหรือว่ากราฟิกนะครับ สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน นี่คือเรื่องราวคร่าวๆของ พี เอช พี กับ E-commerce ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ